สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องซาตานทีวีเช่นเคยนะครับผมกับการกระโดดเชือก หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ภายในเวลาไม่เกิน ห้าสิบ วินาทีนะครับ ทดลองดูนะครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ อย่าลืมนะครับคลิปนี้ก่อนจะไปดู กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่ พลาดคลิปต่อไปของช่องกัปตันทีวีนะครับ ไป ดูกันเลยครับผมไป
โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปเลยครับผมสามสองหนึ่งเริ่ม โอเคครับ เวลาที่ใช้ไป สี่สิบหก กับให้สามวินาทีนะครับ เวลาทำได้ดีกว่าเกินคาดนะครับผม ทดลองออกเฉยๆนะครับผมวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันเลยนะครับผมไป โอเคครับก็จบกันมาแล้วนะครับกับการกระโดดเชือก หนึ่งร้อยครั้งภายในเวลาไม่เกิน ห้าสิบวินาทีนะครับ ทดลองออกกำลังกายนะครับกระโดดเชือก นะ ก็ผลคือ ดีเกินคาดนะครับ สำหรับวันนี้ซาตานทีวี ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ